สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็กลับมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันพฤหัสนะครับที่สี่พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นช่วงของปลาย สัปดาห์ของต้นเดือนนะครับของต้นเดือนพฤศจิกานั่นเองนะครับก็วันนี้ก็จะมาพยากรณ์ภาพรวมกับผู้ที่เกิดปีนักกษัตริย์นะครับว่าช่วงปลายสัปดาห์นี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับจะมีอะไรเด่นบ้างมีอะไรเรื่องสิ่งที่ดีเข้ามาบ้างนะครับและมีเรื่องอะไรที่เราควรระมัดระวังบ้างนะครับก็ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามผลงานผมมาโดยตลอดนะครับผม ก็ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงที่เริ่มเปิดพื้นที่เปิดเมืองเปิดประเทศแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางไปไหนก็น่าจะคล่องตัวมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่เรา สำรวจพื้นที่และ ระมัดระวังตัวเองและคนที่อยู่รอบข้างเราก็จะเป็นการดีนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งเรื่องการเงินการงาน ความรักรวมไปถึงสุขภาพนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความ ดีๆเข้ามาในชีวิตมีแต่สิ่งดีๆนะครับขอให้คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะครับถ้าคิดดีทำดีย่อมได้ดีนั่นเองนะครับเดี๋ยวผม กำลังจะเริ่มนะครับกำลังจะเริ่มคนไหนเกิดปีนักษัตรอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับก็คือคนไหนเกิดปีชวดก็พิมพ์ปีชวดมานะครับก็คือมีปีชวดฉลู ขาน เถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม วอกระกา จอและก็ปีกุลนั่นเองนะครับ คนไหนนะครับต้องการดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับแต่คนไหนอยากจะได้เลขเด่นเลขเด็ดต่างๆใน ช่วงของกลางเดือนที่จะถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆนะครับเพื่อ ถ้าอยากจะขอเลขเด็ดก็ กดมาที่ inbox นะครับในเพจนะฮะก็ลองคนไหนแต่ต้องแชร์สักสองบทความขึ้นไปนะครับก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละท่านนะครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนหลักสถิติที่เราตีความขึ้นมานะครับก็เป็นเลขเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าคนอยากจะเสี่ยงโชคนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงโชคดีนะครับ ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มแต่ในหนึ่งกลุ่มจะมีสามนักกษัตริย์นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกเนี่ยจะมีสาม นักกษัตริย์นะครับผม คนไหนเห็นผมแล้วก็ขอเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆสักหน่อยนะครับเพื่อขอกำลังใจ รวมไปถึงคนไหนอยากได้เลขเด็ดก็คุณได้ทั้งกำลังใจแล้วก็ได้ทั้ง เลขเด็ดด้วยนะครับ เอาละ มาถึงกลุ่มแรกก่อนนะครับกลุ่มแรกเนี่ยจะมีความโดดเด่นเรื่องของความสำเร็จในการงานที่คุณ ทำแล้วไม่ค่อยสำเร็จที่ผ่านมาทำแล้วทำอีกแก้แล้วแก้อีกถ้าเป็นงานที่เราเอ่อมีความผิดพลาดมาโดยตลอดเช่นถ้าเกิดคุณทำงานเกี่ยวกับด้าน เอ่อเขาเรียกว่าทำงานด้านบัญชีแล้วก็คิดตัวเลขผิดไปมาแก้ไขตลอดปิดงบไม่ลงสักทีนี่เป็นการสมมุตินะครับในปลายสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าทุกอย่างจะเคลียร์ในทางที่ดีหรือปัญหาที่มีอยู่จะได้รับการเคลียร์ในทางที่ดีขึ้นนะครับถ้ามันจะไปโดดเด่นเรื่องของความสำเร็จที่เคยผิดพลาดมานะครับรวมไปถึงคุณจะได้รับความก้าวหน้าได้รับชื่อเสียงต่างๆเกียรติยศได้รับคำชมด้วยนะครับในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้นะครับจะมี นักษัตร ประกอบไปด้วยนะครับก็คือมีปีเถาะ ปีระกาและก็ปีมะเส็งจะโดดเด่นไปหน้าที่การงานนะครับการเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับให้ไปไหว้ พระพิฆเนศนะครับหรือถวาย เอ่อเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าของที่ ดูแล้วเป็นมงคลเป็นพวกผลไม้อาจจะดีนะครับเป็นผลไม้นะครับแล้วก็ วิธีเสริมดวงอย่างหนึ่งก็คือให้ทานสัตว์ใหญ่ แล้วจะดีในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นเองนะครับก็ ตรงนี้โดดเด่นที่สุดก็คือปี นะครับ ปีเถาะนั่นเองนะครับในกลุ่มที่จะโดดเด่นที่สุดเลยนะครับและก็จะได้ปัญหาที่มีอยู่ที่สะสมมาจะได้รับการคลี่คลายได้รับข้อสรุปบางคนตกงานอยู่อาจจะได้งานในช่วงของสัปดาห์หน้าหรือช่วงต้นสัปดาห์หน้าหรือไม่ก็เร็วๆนี้เลยก็ได้นะครับแต่ให้ไปไหว้พระพิฆเนศหรือให้ ทานสัตว์ใหญ่หรือช้างวัวควายอย่างเงี้ยนะฮะกลุ่มนี้ก็จะออกมาเป็นผลดีนะครับก็ผมขอผ่านกลุ่ม แรกไปนะครับ เข้าสู่กลุ่มที่สองแล้วนะครับ กลุ่มที่สองนะฮะ นะครับผมกลุ่มที่สองเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับประกอบไปด้วย นักกษัตริย์ ปีมะโรงนะครับปีจอ และก็ปีกุลนะครับ ปีมะโรงปีจอ และก็ปีกุลนะครับในกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มนี้จะค่อนข้างสับสนกับตัวเองทิศทางของชีวิตจะเอาไงดีกับเรื่องของหน้าที่การงาน รวมไปถึง การเงินด้วยนะครับบางคน มีปัญหาการเงินอยู่ทั้งทำงานประจำอยู่ด้วยและกำลังตัดสินใจโยกย้ายดีหรือเปล่าเพราะว่างานเดิมเนี่ยเงินเดือนไม่ค่อยคุ้มค่าเหนื่อยนะครับ อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือกำลังตัดสินใจว่าจะหาขายของเพิ่มดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าผมมองนะครับขอให้คุณมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณมีประสิทธิภาพอยู่แล้วทำให้ดีที่สุดก่อนนะครับเดี๋ยวคุณจะเห็นรอโอกาสที่ดีกว่านี้ดีกว่าและคุณต้องฝึกนั่งสมาธิเยอะๆในกลุ่มนี้และทิศทางชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคนไหน คิดจะเปลี่ยนแปลงงานอย่างที่บอกก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ว่า คุณต้องเชื่อมั่นตัวเองด้วยถ้าเกิดย้ายแล้วงานที่คุณไม่ถนัดก็อย่าเพิ่งย้ายขอให้ทำงานที่คุณถนัดและเคยทำจะดีที่สุดรวมไปถึงถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำการค้าเองอยู่นะครับอย่าเพิ่ง รีบ ร้อนตัดสินใจเปลี่ยนแปลงสินค้ารอดูทิศทางการเงินของตัวเองก่อนว่าตอนนี้เงินหมุนของคุณดีพอหรือเปล่าก่อนที่คุณจะไปลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับก็อย่าเพิ่งรีบร้อนละกันในกลุ่มนี้นะครับโดดเด่นที่สุดและดูดีที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือปี กุลนั่นเองนะครับในกลุ่มนี้ปีกุลนะครับแต่จะโดดเด่นในเรื่องของความมั่นใจเกิดขึ้นด้วยนะครับในกลุ่มนี้นะครับ ทุกทุกทุกนักษัตรเนี่ยต้องมีความมั่นใจตัวเองและคุณจะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายนะครับในหน้าที่การงานการเงินนะครับคุณต้องพยายามเชื่อมั่นในตัวเองและอย่าสับสนกับตัวเองมากเกินไปอย่าโลเลในการตัดสินใจแต่ต้องวงเล็บว่าคุณต้องมีประสบการณ์มาก่อนด้วยและจะดีนะครับถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับ ผมขอผ่านกลุ่มนี้ไปวิธีเสริมดวงนะครับลืมบอกไปนะฮะวิธีเสริมดวงให้ไปวัดป่านะครับหรือวัดที่เป็นพระที่เขาชอบธุดงค์นะครับแล้วจะดีนะครับไปเสริมเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของความมั่นใจต่างๆด้วยนะครับ ไปวัดป่า ต่างๆนะครับหรือวัดที่ต้องดูแล้วควรบูรณะสันฐานต่างๆหรือเป็นวัดที่เก่าแก่แต่ขาดความ บูรณะนะครับเราก็เหมือนไปเขาเรียกว่าไปสักการะไป ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการส่งเสริมวัดที่ เรียกว่าต้องการปัจจัยนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวคุณก็จะดีวันดีคืนนะครับไปเสริมให้กับทางวัดก่อนนะครับหาวัดที่อยู่ กันดารนิดนึงแล้วจะดีในช่วงวันหยุดที่จะถึงนี้นะครับก็คือเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าคุณมีเกณฑ์เดินทางไปหาวัดที่ดูแล้วน่าทำบุญนะครับน่าช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นการดีนะครับผมขอผ่านกลุ่มนี้ไป นะครับเข้าสู่กลุ่มที่สามแล้วนะครับ กลุ่มที่สามเนี่ยกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะครับกำลังประสบความสำเร็จแล้วกับสิ่งที่คุณอาศัยอยู่นะครับสิ่งที่คุณไป เขาเรียกว่า ขอร้องอะนะครับเช่นคุณไป เอ่อขอความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือคุณนะครับจะมีเรื่องดีเข้ามานะครับแล้วก็คนไหนบนบานศาลกล่าวอะไรไว้คุณต้องรีบไปแก้บนซะเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จตรงนั้นในสิ่งที่คุณตั้งความหวังเอาไว้นะครับที่อยู่อาศัยคุณจะให้โชคลาภกับคุณวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับ ยังไม่ได้บอกเลยว่า นักกษัตริย์อะไรบ้างนะครับก็จะบอกว่าในกลุ่มที่สามนี้นะครับก็คือมีปีมะ แม นะครับปีฉลูและก็ปีขานนะครับปีมะแมปีฉลูและก็ปีขานนะครับวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับ ให้ มีอยู่สองอย่างวิธีเสริมดวงนะครับให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่เราอาศัยอยู่ประจำประจำนะครับถ้าเราอาศัยอยู่ บ้านตัวเองเราก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางของตัวเองแต่ถ้าไม่มีก็ต้องไปหา ไหว้ เจ้าที่ที่อยู่ใกล้ๆที่เราอาศัยนะครับผมหรือ ทำ ทานกับคนแก่คนชราก็ได้หรือไปก็ไปไหว้พ่อแก่หรือฤาษีก็ได้จะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับไม่ปลายสัปดาห์นี้ก็ต้นเดือนหน้าสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้จะประสบความสำเร็จคนไหนคิดอยากจะมีทรัพย์สักอย่างหนึ่งในการกู้ จะซื้อบ้านซื้อรถช่วงนี้เป็นโอกาสดีนะครับแต่ต้องวงเล็บว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์ดวงนะครับ ก็มีปี มะแม่ปีฉลูและปีขานโดดเด่นที่สุดก็คือปีขานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอผ่านกลุ่มที่สามไปนะครับเข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับผมกลุ่มสุดท้ายแล้วนะฮะ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณคิดว่าทำไม่ได้ แต่ดันทำออกมาได้ดีนะครับทุกทีคุณอาจจะเป็นแค่เอ่อฝ่ายจัดซื้อแต่คุณต้องอาจงวดนี้คุณอาจจะต้องเป็น ฝ่ายบัญชีด้วยฝ่ายธุรการด้วยคือคุณต้องอาจจะต้องทำหลายหน้าที่แต่ดันทำออกมาแล้วได้รับคำชมจากเจ้านายนะครับขอให้คุณลองก่อนอย่าพึ่งเขาเรียกว่ารีบสรุปว่าคุณทำไม่ได้นะครับในกลุ่มนี้สิ่งไหนที่คุณทำดีมาตลอดและตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาเรื่องการผ่อนบ้านผ่อนรถหรือคดีต่างๆเนี่ยคุณจะได้รับความยุติธรรมนะครับเดี๋ยวคุณจะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นนะครับหรือคุณกำลังจะได้เรื่องของความแบ่งเบาภาระ ต่างๆนะครับในเรื่องของ ปัญหาผ่อนคือพูดเนี่ยว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการผ่อนต่างๆเนี่ยคุณจะได้การชะลอหนี้หรือไม่แน่ไม่นอนคุณอาจจะได้พักหนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วตอนนี้ถ้าเกิดคุณทำดีมาตลอดเจ้านายคุณเพื่อนร่วมงานคุณจะเห็นใจคุณนะฮะแล้วคุณจะได้ปรับเงินเดือนด้วยนะกลุ่มนี้ถ้าเกิดคนไหนทำเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ขอให้คุณมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ลูกค้าคุณเขาจะ ไม่คือจากที่เคย เหมือนจะติคุณนะครับเหมือนจะเหมือนจะไม่ค่อยชมเชยคุณแต่ครั้งนี้คุณเขาจะชมเชยคุณมากขึ้นและอาจจะหาลูกค้าให้คุณไปในตัวด้วยนะครับก็ทำให้ดีที่สุดอะตั้งใจให้มากที่สุดบางที คุณอาจจะ ไม่ได้ถนัดสิ่งนี้แต่คุณลองทำดูก่อนและคุณอาจจะประสบความสำเร็จด้วยนะครับในกลุ่มนี้อย่างที่บอกไปนะครับก็จะมีปีมะเมีย ปีวอกนะครับแล้วก็ปีชวดนะครับปีมะเมียปีวอกและก็ปีชวดนะครับโดดเด่นที่สุดก็คือปีวอกนั่นเองนะครับในกลุ่มนี้ขอให้คุณลองผิดลองถูกก่อนนะครับเดี๋ยวคุณไม่แน่ไม่นอนสิ่งที่คุณคิดว่าไม่ทำไม่ได้ดันออกมาได้เป็นผลดีนะครับสิ่งที่คุณไม่เคยลองคุณต้องลองดูก่อนนะครับในกลุ่มนี้นะครับแต่โดดเด่นที่สุดก็คือปีวอกนั่นเองนะครับต้องลองดูนะครับสิ่งแต่ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับและคุณจะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างดีนะครับก็ วิธีเสริมดวงนะครับในกลุ่มนี้นะครับ ให้ไปไหว้เทพเกี่ยวกับปราบมารทั้งหลายแหล่หรือถืออาวุธนะครับไปไหว้เทพกวนอูก็ได้นะครับหรือไม่ก็ไปไหว้ เทพนาจาก็ได้นะครับหรือไม่ก็เทพสามตาก็ได้ นะครับหรือไม่ก็เป็นพระพรหมก็ได้นะครับที่ถืออาวุธนะฮะก็จะทำให้คุณมีความสามารถหลายๆด้านนะครับทั้งบู๊ทั้งบุญนั่นเองนะครับก็หรือไม่ก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าหาเทพที่มี เอ่อเขาเรียกว่ามีอาวุธ หน่อยนะครับเพราะว่ามันจะได้ทั้งบู๊ทั้งหมุนด้วยนะครับคุณจะได้แก้ไขได้หลายๆด้านนั่นเองนะครับในกลุ่มนี้ผมก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่มครบทุกนักษัตรแล้วนะครับก็กลุ่มสุดท้ายก็คือปีวอกนั่นเองโดดเด่นที่สุดนะฮะ ก็ ผมพยากรณ์ครบทุกกลุ่มแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะครับแล้วก็ขอทุกท่านคิดดีทำดีและก็ขอให้ได้ดีไปทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็อวยพรนะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคนไหนต้องการดูดวงกับผมก็ติดต่อมาได้นะครับผมทิ้งเบอร์โทรเอาไว้แล้วนะครับก็ขอเอาไว้โอกาสหน้าถ้าผมมีเวลาจะกลับมาไร้พยากรณ์ดูดวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอทุกท่านจงโชคดีมีแต่ความสุขมากๆนะครับครับสวัสดีครับ